นะครับผมแล้วก็จะมาทำการเล่น Rank Speed Drifter นะครับ 5 เกม เนี่ยเหมือนเยอะนะใช่แต่ก็ไม่ได้เยอะหรอก ก็เล่น 5 เกมเราจะมาดูกันว่าในคลิปนี้เราจะมี ตกแพ้บ้างหรือเปล่าแบบไม่เข้าช้างหรือเปล่าก็ อยู่ใน rank Diamond 1นะครับสำหรับผมแม่งก็ ตึงแล้วอะก็คือ เอาง่ายๆคือผมจะมานั่นแหละลงแรงให้ดู จะมาดูกันว่าเราจะแพ้ไหมก็ ก่อนดูคลิปก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วย ถ้าใครกดแล้วก็ดูได้ถ้าใครยังไม่กดก็ดูได้เหมือนกัน รู้มึงไม่กดหรอก เหี้ยแม่งหยอก ก็ด่านแรกนะครับผมก็เป็นด่าน Winter เหี้ยไม่รู้นะครับ ก็ดูจากรถแล้วก็มีแค่เอสไอโตกับไอ้มุน อะไรวะดูหน้าเหี้ยทุกอย่างนึงแหละ ที่เหลือก็รถธรรมดาหมดเลย แล้วออกตัวไฟข้างไว้นะเพราะว่า ไฟโอ้โหไม่ติดด้วย เขากด E อยู่กันตรงนี้เหรอวะ เทิร์นไป อุ๊ยชนนิดหน่อย ที่มีกระตุก ไม่ได้ก็ CW เอง CW แล้วกดตรงไหนวะ เอาเขากดไปข้างหน้าเฮีย อย่างนี้ต้องเบรกเยอะหน่อยเพราะเราตะกี้จะชน เรียบร้อยชน advance ไป โอ้โห เฮ้ยกูไม่น่าขึ้น Diamond ได้ W C W ไป นี่ขนาดผมพลาดเนี่ยเกือบ new record เลยอะ ด่านที่2นะครับผมก็เป็นด่าน มังกรทองนะครับผมเป็นด่านมังกรบุรีรัมย์ เราจะมาดูกันว่าเราจะที่3ได้หรือเปล่า เปิดมาแม่งแรกชอบแหลกอะ ไปข้ามไป โอ้ดิฟ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวโอ้พี่เบียดผมทำไมอะ เลี้ยงบูทเลี้ยงบูท นี่เราไม่กด ETU นะแต่แม่งพุ่งตกน้ำ โอ้โหเกือบดีแล้ว เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงไม่ติด ฮะ เดี๋ยว คืออะไรวะ เราต้องเก็บในตัวเลย โหเราพลาดเลยอ่ะ เดี๋ยวผมที่ผมไปชนอะไรวะ นี่อะไรที่หนึ่งนั่นน่ะไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นตาที่3นะครับผมก็ มี SISO เหมือนเดิมทุกเกมแหละ ก็มาขอติด ท็อป1ใน3เหมือนเดิม รถไหล อุ้ย ร้อยน่าจะได้ที่3นี่แหละ อยู่ดีเขาจะแซงผมเกือบ โอ้โหเราไปพลาด ตอนนี้ก็เจอ SISO อีกแล้ว ตอนนี้มันดูตึงกันยังวะ เอารถตัวหู้มาขับ ปึ๊บ เฮ้ย อันนี้ได้บอกหรือยังว่าตาที่4เฮ้ยเดี๋ยว ผมไปโดนอะไรกระเด้งวะ โหพี่ อะไรไง ยูแก้กัน โอ้โหฟิกเซนก็กดไม่ติด ไม่เป็นไรอะ เดี๋ยว โอ้โหดู เฮียรถแม่ง เห็นผมรัวๆเลยครับ รถไหลแก ตอนนี้พลาดเขาเยอะเลยวะ อาจจะไม่เข้าเส้นชัยด้วยเนี่ย ตอนนี้ก็แพ้ไปแล้วกันนะครับอันดับ4ด่านนี้นะครับก็เป็นด่านสุดท้ายแล้วที่เราจะมาเล่นกันเราแพ้ไปตั้งรอบหนึ่ง ก็เสียดายเลยอะ คือด่านนี้ก็มีเอไดโซเปล่าผมไม่ได้ดูอะ ด่านนี้ไม่มี แล้วก็อาจจะ ไม่ชนะเหมือนเดิมก็ได้นะครับเพราะว่า ไอ้เชี่ยแต่ละคนมันก็เก่งเกินพี่ มาก็จะตั้งใจเล่นที่ดีให้ดีที่สุดแล้วกัน โมโตผิด แรก ความเร็วเราก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะว่า ทางตรงมันเยอะนะครับเกมนี้ด่านนี้ไม่ใช่เกมนี้ หนูทำ CW ไม่ติดด้วย รถไหล โอ้โห CW ไม่ติด ยูแม่งลืมกด ก็ที่2ไป อุ้ยทำไมสถิติด้วย ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็โดยรวมแล้วเราชนะไป4เกมนะครับผมแล้วก็แพ้ไปเกมหนึ่งนะครับก็คือ ถือว่าเราต้องพัฒนาฝีมือตัวเองนะครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแหละ ผมไม่ค่อยได้ซ้อมไงส่วนใหญ่ก็เล่นเลย ก็คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย